ในสมัยรัชกาลที่สามการค้าสำเภามีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่ง มีการแต่งสำเภาทั้งของราชการเจ้านายชั้นสูงและพ่อค้าชาวไทยและชาวจีนไปค้าขายยังเมืองจีนและประเทศรอบๆสยาม รวมถึงการเปิดค้าขายกับมหาอำนาจตะวันตก จนมีการลงนามในสนธิสัญญาระหว่างกันหลายฉบับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสนธิสัญญาไมตรีและพาณิชย์ระหว่างไทยกับอเมริกัน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม กับสหรัฐอเมริกา ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นับเป็นสนธิสัญญาฉบับแรกที่สหรัฐอเมริกาทำกับประเทศในเอเชีย ซึ่งทูตชาวอเมริกันนั้นเดินทางมากับเรือ ยู เอส เอส Peacock เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การค้าที่เจริญรุ่งเรืองในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทำให้พระองค์ท่าน รวบรวมเงินที่เป็นกำไรจากการค้าขายผ่านเรือสำเภาเป็นการส่วนพระองค์ไว้ได้เป็นกอบเป็นกำ และเก็บไว้ในถุงผ้าสีแดงข้างพระแท่นที่บรรทม จนต่อมาเรียกเงินนี้ว่าเงินพระคลังข้างที่ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เป็นยุคแห่งการเข้ามาของเรือกลไฟ สมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดที่จะสร้างเรือรบและเรือสินค้าไว้ใช้ในราชการเอง ทั้งเรือใบประเภทต่างๆเช่น เรือยงยศอโยชชิยา เรืออาสาวดีรถ และได้ทรงต่อเรือกลไฟขึ้นเป็นครั้งแรกในสยาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่เป็นเรือต้นแบบ ด้วยความช่วยเหลือของมิชชันนารีชาวอเมริกันนาม เจ เอส Chandler และทีมวิศวกรที่ Chandler พาเข้ามา แต่ไม่ปรากฏว่าเรือลำนี้มีชื่อว่าอย่างไร โดยได้ต่อเรือที่อู่เรือวังหน้า อู่เรือที่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น เพื่อซ่อมสร้างเรือรบ เรือพระที่นั่งของฝ่ายวังหน้า อู่นี้อยู่ที่บริเวณโรงทหารเรือวังหน้าริมแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และนอกจากอู่เรือวังหน้าแล้วยังมีอู่เรือหลวงอีกสองแห่งคืออู่เรือบ้านสมเด็จและอู่เรือใต้วัดระฆัง